คุณบอกว่าหนูเหมือนลีน่าจังและหนูขออนุญาตถามว่าแล้วลีน่าจังเขาไม่ดีตรงไหนเพราะฉะนั้นคนที่ดีพอสำหรับคุณคือใครคะคนที่ดีพอสำหรับคุณคือใครที่พูดมาทั้งหมดคืออยากให้คิดได้จริงๆ ครีเอเตอร์ที่จะสามารถนำสิ่งที่คุณพูดมาสามารถสร้างคอนเทนต์ในการพูดคุยได้เพราะฉะนั้นหนูขออนุญาตพูดคุยถึงประเด็นของคุณนะคะคุณบอกว่าหนูเหมือนลีน่าจังและหนูขออนุญาตถามว่าแล้วลีน่าจังเขาไม่ดีตรงไหนและคุณรู้ได้ไงว่าใครดีหรือไม่ดีคุณต้องการเลือกคนที่แค่ภายนอกหรือภายในคุณต้องการคนที่สามารถพาคุณชีวิตเจริญเติบโตไปข้างหน้าได้หรือคุณต้องการคนที่จะทำให้ชีวิตคุณต่ำลง เจนนี่เป็นคนที่หาเงินได้เองได้ตั้งแต่อายุ10ปีจนถึงตอนนี้อายุ30ปีประสบความสำเร็จมีบ้านมีลูกมีรถมีทุกอย่างมีเงินในบัญชีมีประกันมรดกมีทุกอย่าง มันยังไม่ดีพอสำหรับคุณเพราะฉะนั้นคนที่ดีพอสำหรับคุณคือใครคะคือใครคะ คนที่ดีพอสำหรับคุณคือใคร หรือคุณขี้แพ้จนคุณต้องมาโจมตีคนอื่น ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วหนูว่าเลิกด้อยค่าคนอื่นกันเถอะค่ะเอาเวลาไปทำมาหากินเถอะ เอาเวลาไปถ่ายรูปโปรไฟล์แล้วก็ตั้งโปรไฟล์เพราะว่าการที่คุณจะไปสมัครงานกับใครสักคนแล้วคุณขึ้นรูปโปรไฟล์สีดำถ้าคุณมาสมัครบริษัทเจนนี่เจนนี่ก็ไม่รับเพราะคุณไม่มีตัวตน ชีวิตจะได้ดีขึ้น นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะที่พูดมาทั้งหมดคืออยากให้คิดได้จริงๆหนูก็เคยอยู่ในจุดจนต้องแบบ หาอะไรทำแต่หนูก็ไม่ไปหาเรื่องใครนะหนูก็หาอะไรทำแบบ ให้ตัวเองดีขึ้น หายไปเลย หายไปกับความมืดเลย